ตอน คนไทยร่วมใจไม่ใช้ยามากเกินจำเป็น
ปวดหลังจังเลย ได้เวลาไปหาคุณหมอตามนัดอีกแล้วสินะ คุณหมอคะป้าปวดหลังมาก ทนปวดมาจะอาทิตย์หนึ่งแล้ว เดินก็ปวด นอนก็ปวด จะเปลี่ยนท่าก็ปวด ทรมานเหลือเกินค่ะ
อาการปวดหลังที่คุณป้าเป็น เกิดจากกล้ามเนื้อเกร็งตัว ถ้าไม่ยกของหนัก ไม่บิดตัวมากเกินไป แล้วก็พักสักหน่อย เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับ
ขอยาแก้อักเสบป้าเยอะๆนะคะคุณหมอ
หมอจะสั่งยาแก้ปวดให้คุณป้า กินเฉพาะเวลาปวดเท่านั้น ไม่ปวดไม่ต้องกิน และก็อย่าลืมทำตามที่หมอแนะนำด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะคุณหมอ ได้ยามาแล้ว ทำไมมันยังไม่หายปวดนะเนี่ยอ๋อนึกออกแล้วไปหายากินเพิ่มดีกว่าอาแปะจัดยาชุดให้ฉันหน่อยเอาแบบกินปุ๊บหายปั๊บเลยนะ
อั๊วจัดให้
คราวนี้ต้องหายแน่ๆกินมันทั้งสองอันเนี่ยแหละ โอ้ยปวดท้อง
การใช้ยามากเกินจำเป็น มีความเชื่อผิดๆว่า เมื่อไม่สบายควรใช้ยาแรงๆหลายๆตัว เพื่อที่จะได้หายเร็วๆ ดังนั้นเรามาร่วมมือกันไม่ใช้ยามากเกินจำเป็นกันค่ะ โดยปฏิบัติดังนี้ค่ะ ไม่ใช้ยาที่ได้ผลเหมือนๆกัน พร้อมกันหลายๆชนิด ไม่ใช้ยาจากการฟังเขาเล่าต่อกันมา หรือจากโฆษณาที่อวดอ้างสรรพคุณเกินจริง ไม่เพิ่มปริมาณยาเอง เพราะไม่ช่วยให้หายได้เร็วขึ้น หากรับยาจากหลายๆที่ ควรแจ้งแพทย์และเภสัชกรเสมอ เพื่อป้องกันการใช้ยาอย่างซ้ำซ้อน อย่าลืมนะคะ ควรใช้ยาตามความจำเป็น ตามคำแนะนำจากแพทย์ผู้สั่งใช้ยา หรือเภสัชกรเท่านั้น ด้วยความปรารถนาดีจากโครงการโรงพยาบาลส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผล